เอาละครับตอนนี้นะฮะเราก็จะมาอยู่ในเกม Real Football ครับสองพันสิบสองนะฮะในซัมซุงเพื่อนผมคนเดิมนะครับ ก็ทีที่แล้วขออภัยนะครับ กล้องไม่ชัดคราวนี้
มึงลงยัง
ยัง
เออ
อันนี้กล้องชัดกว่าเดิมหน่อยนะฮะ
หน่อยนะ
หน่อยนะหน่อยจริงๆ
ตายถ้าผมไม่ถูกให้พ่อหาตาย
ไอ้เหี้ย นะฮะก็มานะตอนนี้ไปแล้วครับใครวะไอ้เหี้ย ลามิเลสนะฮะเตะบอลไปแล้วครับตอนนี้แกนโซ่ครับวิ่งไปนู่นแล้วครับแย่งบอลนะครับตอนนี้ ลูคัสครับลูคัสตอนนี้ลูคัส ลูคัสครับตอนนี้ลูคัสแย่งบอลได้ไหมไม่ได้ครับตอนนี้เนี่ย ออกนะครับโอ้โห
เย้ย
เพื่อให้ชัดเพื่อให้เสียงชัดขึ้นนะผมจะเสียบหูฟังนะครับสักครู่นะครับ เอาละครับตอนนี้
เอายัง
เออถ่ายเลยถ่ายเลย ตอนนี้นะครับ ใครวะทีซิว่าครับส่งบอลให้เอเลสนะครับตอนนี้วิ่งไปแล้วครับตอนนี้วิ่งไปแล้วครับ วิ่งไปให้เนย์มาร์ครับส่งให้เนย์มาร์ตอนนี้แกนโซวิ่งไปแล้วครับตอนนี้ต่อต่อบอลครับตอนนี้ ทำไงครับทำยังไงครับเตะมาครับเตะครับไม่ครับเข้าครับโอ้โหนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับตอนนี้ ทีมอะไรกับทีมอะไรวะ
รอบรองชนะเลย
รอบแรกนะครับตอนนี้เป็น semi final นะฮะ ทีมบราซิลก็นำไปนะฮะกับทีมอะไรวะเบลเยียมนะฮะเบลเยียมโดนนำแล้วนะครับตอนนี้ ไอ้เหี้ยใครเล่นกระเทียมวะ โอเคครับตอนนี้ ตอนนี้เมื่อกี้ออกนะครับ
กระเทียมไม่ว่าไว้ถ้า
ตอนนี้ครับปาโต้วิ่งไปเลยเลยครับจูจูนี่วิ่งไปด้วยความเร็วครับตอนนี้ปาโต้ก็จะยิงบดจะยิงได้หรือไม่นะครับตอนนี้ยิงเข้ากับมาเข้าปะวะ ไอสัตว์ ไม่เข้านะครับโอ้น่าเสียดายจริงๆเลย ทำหน้าเซ็งนะฮะขอเสียงเรียกจากแฟนๆปะวะ
ไม่ไม่เข้าเหรอไอ้สัตว์
เข้าไม่ใช่เหรอวะ สองประตูต่อศูนย์นะครับเบลเยียมโดนนำไปอีกหนึ่งประตูแล้วนะครับตอนนี้ เห็นไหมเห็นบอลแล้วอันนี้เห็นบอลภาพชัดขึ้น เอานะครับตอนนี้โอ้โห นี่ส่งไปส่งบอลไปให้เนย์มาร์ครับตอนนี้เนย์มาร์โดนแย่งบอลแล้วครับปาโต้แย่งบอลมาแล้วครับส่งให้ใครครับส่งไม่ให้ไม่ได้ส่งให้ใครนะครับตอนนี้เนย์มาร์วิ่งไปแล้วครับวิ่งไปแล้วครับตอนนี้เตะครับเข้าครับไม่เข้านะโอ้โห goal kick นะครับน่าเสียดายจริงๆเลย เนย์มาร์ทำหน้าเซ็งครับเกาหัวแล้วสงสัยเออคันนะฮะลืมใช้เคลียร์เมน สกอร์ไม่เห็นว่าแม่งไม่ชัด ตอนนี้นะครับใครวะเนย์มาร์นะฮะแย่งบอลมาแล้วนะครับตอนนี้เนย์มาร์วิ่งไปแล้วครับตอนนี้โดนแย่งบอลนะตอนไปนู่นแล้วครับใครรับครับใครวะ ลูกาสนะฮะ แย่งบอลกันนะครับตอนนี้นัวกันใหญ่เลยครับแกนโซ่ต้องให้แกนโซ่ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้วิ่งไปแล้วครับตอนนี้สันทอนวิ่งไปแล้วครับสันทอนวิ่งไปแล้วครับ สันทอนวิ่งไปแล้วครับตอนนี้โอ้โหแย่งบอลแล้วครับเนย์มาร์เนย์ มาได้บอลแล้วครับตอนนี้เนย์มาร์วิ่งไปแล้วครับตอนนี้จะเข้าบอลแล้วจะเข้าไปจะเข้าไม่เข้านะโอ้โห corner kick เลยครับเสียดายจริงๆเลยเนย์มาร์ยิงไม่เข้าสักลูกเลยนะครับ สิบเอ็ดโมงสิบแปดมีพอแล้ว อันนี้ครับส่งบอลครับ เนย์มาร์ฮะเนย์มาร์ทำยังไงครับตอนนี้เนย์มาร์จะแย่งบอลได้หรือไม่นะครับตอนนี้เนย์มาร์เนย์มาร์เนย์มาร์สไลด์วืดนะฮะตอนนี้ ไอเชียปวดคอปวดกรามอ่ะเนย์มาร์ครับตอนนี้เนย์มาร์โดนแย่งบอลส่งให้อีเลสครับตอนนี้ตอนนี้ใครวะลามิเลสนะฮะตอนนี้ลามิเลสกำลังเตะส่งบอลให้ไม่ส่งไม่กินแล้ว เนย์มาร์วิ่งไปแล้วครับตอนนี้เนย์มาร์วิ่งตรงไปแล้วนะครับตอนนี้โอ้โหจะยิงเข้าหรือไม่นะครับเข้าไหมมาโอ้เข้านะครับสามประตูต่อศูนย์นะครับบราซิลนำนำอะไรวะ
เบลเยียม
เบลเยียมได้แล้วนะครับ ไม่กิน ตอนนี้นะครับโอ้โหไปแล้วครับส่งบอลไปแล้วปาโต้จะแย่งบอลหรือไม่นะครับตอนนี้ ปาโต้ทำออกครับ
ดูต่อ
ปาโต้ทำออกครับเอเลสวิ่งไปนู่นแล้วครับจะแยกบอลไหมเอ่ยไม่แยกนะครับ เนมาไปนู่นแล้วครับครึ่งแรกจะหมดเวลาแล้วครับอีกไม่กี่นาทีนะครับหมดเวลาครับตอนนี้พักกันนะฮะไอ้ทดตาอยู่นะครับตอนนี้แยกบอลครับ หมดเวลาครึ่งแรกนะครับ เออ
ปวดหัวว่ะ
เชียร์อย่าเดี๋ยววะคนดูเขาด่า
กลัวปะล่ะ
ด่ากูนี่ไม่ได้ด่ามึง
กลัวปะล่ะ
ตอนนี้นะครับป่าโตส่งบอลไปนู่นเลยครับเดินไปนะฮะ
เอาเดินไปมองหน้าอยู่ไว้
แกนโต้ครับไปนู่นเลยครับตอนนี้แกนโซ่วิ่งไปนู่นแล้วครับแย่งบอลไม่ลูคัสโอ้โหนัวกันใหญ่เลยครับตอนนี้ ลูคัสได้บอลไปแล้วนะครับตอนนี้วิ่งไปนะครับเนย์มาร์ส่งให้เนย์มาร์นะครับเนย์มาร์เตะไปแล้วครับเข้าไหมโอ้ไม่เข้านะครับโบโกรับได้แล้วตอนนี้โกหนึบนะฮะ
ว่าต่อไปนี่มูล
เตะไปแล้วครับตอนนี้ปาโต้วิ่งเข้าไปสอยบอลนะฮะแล้วก็แย่งบอลมาได้นะครับแมตช์นี้เนย์มาร์ยังยิงไม่เข้าสักลูกเลยนะครับเดี๋ยวออกเดี๋ยวไม่เข้านะตอนนี้
เออเลือดสองร้อยกว่า
ยิงเข้าไปแล้ว
อะไร
เปล่าไอ้นั่นหิวให้
ตอนนี้นะครับเอเลสนะฮะแย่งบอลแล้วครับตอนนี้วิ่งไปนู่นแล้วครัช วิ่งไปแล้วครัชใหม่นะเชื่อเลยครัช เนย์มาร์จะแย่งบอลได้ไหมครับตอนนี้ได้แล้วครับโอ้ส่งมาให้แกนโซ่แกนโซ่ไม่หยิบบอลนะฮะ
เก็บอะไรอ่ะ
แกนโซ่ไม่เลี้ยงบอลนะครับแม่งเดินหนีนะฮะ โทรศัพท์โทรศัพท์ผมก็เคยเป็นนะฮะโอเคตอนนี้วิ่งไปนู่นแล้วครับเนย์มาร์วิ่งไปแล้วครับจุดๆนี้ เนย์มาร์วิ่งไปครับเนย์มาร์วิ่งไปครับเตะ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 ไม่เข้าเอาเข้าเว้ยเข้าวะไม่เข้า goal kick ครับ goal kick เนย์มาร์แม่งยิงไม่ค่อยเข้าเลยวะทำไมวะ
อ๋อไอ้ตัวนี้นี่หว่าเฮีย
ดาวซันโวแล้วอ่ะ
เตะบอลไม่นู่นแล้วครับตอนนี้ยังไงก็ชนะนะครับ
อย่างน้อยมันเป็นดาวซันโวนะเนมา
เนมาร์โซเลี้ยงบอลไปแล้วนะครับตอนนี้เตะไปแล้วครับอืมไอ้เหี้ยเอ้ยไม่เข้า
ถ้ามันอยู่ใกล้ป่ามึงเจ็บ
ไปแล้วครับส่งบอลให้ปาโต้ต่อปาโต้เตะครับตอนนี้เข้าไหมไอ้เหี้ยไม่เข้าอีกแล้วเออโกแม่งยืนรับแบบอย่างชิวไอ้เหี้ยดูดิ
โอ้โห
เตะบอลไปแล้วครับตอนนี้กูแม่งปวดกรามนะเหี้ย ตอนนี้นะครับปาโต้ได้บอลไปนะครับแล้วก็วิ่ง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 เตะไปแล้วครับเข้าประตูนะครับตอนนี้เออบราซิลได้ประตูไปสามประตูต่อศูนย์นะครับโอ้โหจะสามารถนำตีตื้นขึ้นมาได้หรือเปล่าอ้าวสี่เฮีย กำ
บ้าแล้ว
ตีตื้นขึ้นมาไม่ได้แล้วแหละไอ้เหี้ยเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้านาทีแล้ว แล้วเวลาแม่งไปอย่างไวอ่ะไอ้เหี้ยโอ้โหเร็วกว่าโทรศัพท์กูอีก นะฮะตอนนี้เนมาร์ครับเออไม่ใช่ดิไอ้เหี้ย เนกันโซ่นะครับกำลังแย่งบอลอยู่นะครับตอนนี้จะแย่งได้หรือไม่นะครับตอนนี้โอ้แย่งได้โอ้ออกครับเสียดายจริง
ตายตั้งแต่ไฟใครวะ
โอ้น่าเสียดายนะครับตอนนี้อ้าวไอ้เหี้ยแม่งไม่ได้พากเลยสัตว์แย่งบอลแล้วครับใครแย่งบอลครับลูลูซิโอแย่งบอลครับตัวของบอลให้ปาโต้ตอนนี้ปาโต้ส่งให้เนมาร์เนมาร์วิ่งไปแล้วนะครับตอนนี้เนมาร์วิ่งไปเนมาร์วิ่งไปเนมาร์วิ่งไปครับตอนนี้เนมาร์วิ่งไปครับเตะครับมันเข้าไม่เข้าปะวะ
มามาพากบอลด้วยนะฮะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยโกคิก
แต่วันนี้มีเสียงท้ายเกิดขึ้นกลางสนามนะ
นะครับตอนนี้
โอ้ยมือกู
เชี่ยโดนโดนเต็มเต็มมือตะกล้องเลยเหี้ย
มือกู
เออครับตอนนี้ใครวะไอ้เหี้ยไปกันโซ่ส่งบอลให้ใครครับตอนนี้ ส่งบอลไปให้ลูคัสนะฮะตอนนี้โอ้โหส่งบอลไปให้เนย์มาร์ จะหมดเวลาแล้วครับตอนนี้จะหมดเวลาแล้วครับช่วงทดเวลาครับตอนนี้ไม่เข้านะครับแล้วครับจะได้ได้ครับอีกหนึ่งประตูครับจะเป็นห้าประตูต่อศูนย์หรือไม่นะตอนนี้ตอนเวลาแต่เวลาโอ้รับได้นะครับโอ้น่าเสียดายจริงๆเลยจะหมดเวลาแล้วครับตอนนี้มึงจะซูมทำเหี้ยอะไร
เกิดการโหดทุกคนนอกสนามว่าไอ้เหี้ยแพ้ไอ้เหี้ยแพ้
เก้าสิบเลยครับหมดเวลาครับโอ้โหไม่น่าเชื่อบราซิลได้คะแนนไปเออกี่คะแนนวะ สี่ประตูต่อศูนย์นะครับ
ต่อไปแล้ว
และในช่วงเริ่มคลิปเมื่อกี้นะครับก็ได้มีการตอบคำถามและตอบถูกได้อะไรวะ ได้ตังค์วะ ตอบถูกได้ตังค์ครับตังค์เอาไปทำอะไร ตังค์เอาไปทำอะไรไม่รู้นะครับ
ไอ้กะเล
ตังค์เอาไว้ซื้อพวกของเพิ่ม status พวกซื้อ
เจออุรุกวัยอะ
แล้วแมตช์ต่อไปเจอปรุกวัยนะฮะก็เขาชอบใครมีอะไรไม่โอสำหรับวันนี้เออสวัสดีครับ